สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูภัยอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่สามประจำวันศุกร์ของสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับสองคลิปที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ มีเรื่องของการสำรวจสุขภาพ การอาบน้ำแล้วก็การออกกำลังกาย คลิปที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ เรื่องเมื่อหนูนอนหลับแล้วก็อึอึฉี่ฉี่นะคะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง เมื่อหนูนอนหลับ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะถ้าเรานอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ก็จะทำให้ ร่างกายสดชื่น อารมณ์ดี ไม่ง่วงนอน แล้วก็อวัยวะระบบต่างๆของร่างกายก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เด็กๆควรนอนให้เพียงพอ นอนตั้งแต่หัวค่ำเลยนะคะ นอนดึกไม่ได้ เพราะว่าวันหนึ่งเราควรนอนหลับ ให้ได้วันละแปดถึงสิบชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆนอนหลับไม่เพียงพอ รู้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆก็จะนอนไม่อิ่ม อารมณ์ไม่ดี หงุดหงิดง่าย แล้วก็งอแงไม่อยากทำอะไรเลย นี่คืออุปกรณ์ในการนอนนะคะ หนึ่ง ที่นอน เอาไว้นอน สอง หมอน เอาไว้หนุน สาม ผ้าห่ม เอาไว้ห่มนะคะ เวลาอากาศเย็นหรือหนาวนะคะ แล้วก็สี่ สุดท้ายก็คือหมอนข้างนะคะ ต่อไปเรามาดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ว้าว ห้องนอนน่านอนจังเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีที่นอน มีหมอนวางอยู่บนที่นอน มีหมอนข้าง แล้วก็มีผ้าห่มพับเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เวลาเด็กๆนอน แล้วก็ตื่นขึ้น อย่าลืมเก็บที่นอน เก็บหมอน เก็บผ้าห่มพับให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องอื้ออื้อฉี่ฉี่กันนะคะ ในกิจวัตรประจำวันของคนเรานะคะ ต้องมีการขับถ่ายทุกวัน เพื่อขับของเสียออกจากร่างกายของเรานั่นเอง แต่ถ้าไม่มีการขับถ่ายติดต่อกันหลายๆวันนะคะ ถือว่าร่างกายของเราผิดปกติแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งที่ช่วยในการขับถ่ายได้ดีก็คืออาหาร เราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ซึ่งมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็ไขมันนะคะ และอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายได้ดีก็คือผักและผลไม้ เด็กๆต้องเลือกทานผักและผลไม้มากๆนะคะ อาหารที่ทำให้เราท้องเสียก็คืออาหารที่ บูดเน่า มีแมลงวันตอม แล้วก็อาหารที่สกปรกนะคะ อาหารพวกนี้เราไม่ควรเลือกมารับประทาน เพราะจะอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ นะคะ อ่าเรามาดูภาพอุปกรณ์ในห้องน้ำกันนะคะ หนึ่งมีชักโครก สองหัวฉีด สามมีอ่างล้างมือ แล้วก็มีสบู่นะคะ มาดูวิธีการใช้กันนะคะ เข้าไปในห้องน้ำแล้วให้นั่งบนชักโครกนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ใช้หัวฉีดนะคะ ฉีดที่ก้นล้างให้สะอาด แล้วก็กดชักโครก เสร็จแล้วเด็กๆก็ล้างมือที่อ่างล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดนะคะ อย่าลืมนำขั้นตอนนี้ไปปฏิบัติกันนะคะ ต่อไปเราไปทำใบงานกันนะคะ ใบงานที่หนึ่งค่ะอ่าเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูภาพสองภาพนี้นะคะ แล้วก็ให้บอกความแตกต่างของภาพทั้งสองภาพนี้ เสร็จแล้วให้เด็กๆฉีกประ กระดาษลง บนภาพดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์ให้สวยงามนะคะ ต่อไปเป็นใบงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆบอกชื่อภาพสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในห้องน้ำแล้วเขียนตัวเลขตามรอยประ ดูภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพของสบู่ อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมมีตัวเลข ตามตัวเลขที่เป็นรอยประนะคะ อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ตัวเลขให้ครบทุกตัวเลยค่ะ ต่อไปภาพที่สองข้างล่างนะคะ เป็นภาพของกระดาษทิชชู่นะคะในช่องสี่เหลี่ยมก็จะมีตัวเลขที่เป็นรอยประเหมือนกันค่ะ แต่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าให้เด็กๆเขียนตามรอยประตัวเลขนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งไปจนถึงเลขห้าเลยนะคะ ต่อไปใบงานที่สามนะคะ ให้อ่านออกเสียงคำศัพท์ตามผู้ปกครอง แล้วขีดเส้นเฉียงทับอักษรตัว E นะคะ ภาพแรกคำแรกนะคะ E A egg ไข่ ค่ะ ต่อไป E A eat กิน ต่อไป S sleep นอนหลับ ไป E A exercise ออกกำลังกาย P P E P ฉี่ S shower อาบน้ำ แล้วให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นเฉียงทับอักษรตัว E นะคะ ที่อยู่ในภาพช่องสี่เหลี่ยมนี้ นะคะ ให้ครบทุกตัว นะคะ ใบงานสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆเขียนอักษรตัว E ตามรอยประ และอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ อักษรตัว E เด็กๆลากเส้นตามลูกศรเลยนะคะ ลากเส้นตามลูกศรลงมาจนครบทุกตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ดูคำศัพท์ มีตัว E G G อ่านว่า E A X แปลว่าไข่นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ E G G E A X แปลว่าไข่ค่ะคะถ้าเด็กๆทำใบงานเสร็จครบทุกใบแล้ว อย่าลืมรวบรวมใบงานใส่ในซองไว้แล้วก็นำส่งคุณครูในเช้าของวันจันทร์เพื่อมารับเอาใบงานชุดใหม่ที่โรงเรียนนะคะ คนไหนที่ยังไม่เคยเอาใบงานมาส่งคุณครูเลยก็ให้รวบรวมมาส่งได้นะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้รวบรวมใบงานของเด็กใส่ลงในแฟ้มงานของเด็กๆที่โรงเรียนให้เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้เจอกันเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย